ไม่คิดเลย ว่าทำต้นไม้ตายแล้วจะได้แฟน
ตอนนั้นเพิ่งเลิกกับแฟนฮะ ยัง hurt อยู่ ไม่ค่อยอยากอยู่บ้าน เป็นอะไรครับ
เซ็ง
ไม่ใช่คุณ ต้นไม้คุณอะเป็นอะไร
สงสัยจะตาย
ยังไม่ตายครับ แค่ล่อแร่ ผมอานนท์ครับ
โบค่ะ ตอนนั้นน่ะคิดว่าไอ้นี่มันเท่ดีนะ แต่ไม่อยากคิดมาก เพราะแม่ไม่ชอบผู้ชายเซอร์ บ้านเนี้ย ดูดูไป ก็เหมือนบ้านคนไม่เต็มเต็ง แต่ก็อบอุ่นดีนะ อยู่กับหมาอย่างเงี้ย ไม่มีแฟนชัวร์
เธอเป็นใครอ่ะ
พอดีว่าหนูมาเอาพริกอะค่ะ
ป้าเอาแชมพูมะกรูดมาฝากอานนท์เขา กะที่เขาเอามะกรูดมาฝากป้านั่นแหละ
ป้าสวัสดีค่ะ
จ้า
ขอบคุณครับ
อันนี้ป้าให้หนูแล้วกันลูก
ขอบคุณค่ะ
น้องโบนี่ป้ากุหลาบนะ
It's the
และนี่น้องตุ๋ยนะครับ
สวัสดีจ้า
นี่น้องโบครับ
way you say my name, make it sound like music.
ลองชิมไหมจ๊ะ
Oh, I can't resist your
ก็ลูกๆเราคน รุ่นใหม่
call.
ลองซิลองซิว่าอร่อยไหม
It's the way you take the blame. Even though we both know that it may have been all my fault. All my fault. It's the
ฮัลโหล
คุณลืมแชมพูไว้ที่บ้านผมอะ
งั้น ฝากไว้ก่อนได้ไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเอา
เมาแน่นะ
ค่ะ
It's the way you say my name, make it sound like music. Oh, I can't resist your call. It's the way you take the blame, even though we both know that it may have been all my fault. All my fault, all my fault, all my fault.